ขอบคุณครับผมขอถามต่อไปอีกครับอาจารย์ครับเอ่อเกี่ยวกับการ ขาดศีลการขาดศีลของของเณรเช่นเอ่อเวลาเณรขาดศีลเสร็จแล้วตอนนั้นครูบาอาจารย์ก็มาอยู่อุปัชฌาย์ก็ไม่ได้อยู่ในวัดนั้นด้วยมีแต่พระอื่น พระอื่นที่อยู่ในวัดวัดนั่นแหละแต่เวลาเณรไปขอต่อศีลพระบอกว่าไม่ได้บอกว่าผมไม่ใช่อุปัชฌาย์แล้วก็ฉะนั้นถ้าพระไม่ให้ ต่อศีลให้เณรแบบนั้นอ่ะเณรต้องทำอย่างไรครับรอให้อาจารย์กลับมาตลอดตลอดเดือนแบบนี้หรือก็ก็ยังไงครับ ผมว่าก็มีครับผมว่าเคยมีเณรขาดศีลแล้วไปขอจากพระพระบอกว่าผมไม่ใช่อุปัชฌาย์ไม่ใช่อาจารย์ไม่ให้
อ๋อ
ครับ
ก็คือว่าถ้าเณรขาดศีลแล้ว ทีนี้ไปขอกับพระอาจจะเป็นพระใหม่ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่เป็นเป็นพระที่อยู่ในวัดนั้นแต่ท่านไม่ใช่เป็นอาจารย์
หรือ ไม่ไม่ใช่อุปัชฌาย์
ครับไม่ใช่อุปัชฌาย์
ไม่ใช่อาจารย์อย่างนี้นะ
ครับผม
เออ
แต่ท่านบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของผมผมไม่กล้าให้ครับท่านกลัวบาป
ไม่ใช่หน้าที่ของผม อ่าแล้ว
แล้วก็อาจารย์ที่
แล้วเณรจะทำยังไงใช่ไหม
ครับผมต้องปฏิบัติอย่างไรพอดี
ท่านบอกว่าให้รออาจารย์ เณรจะทำยังไง
ขอการนะครับทวนนิดหนึ่งก็ดีนะเรื่องที่พูดมาตอนบ่ายนะครับตกลงภิกษุที่ไม่ใช่อุปัชฌาย์ให้สรณคมสามเณรได้ไหมครับ ได้นะครับจะต้องทำยังไงฮะ ให้ เจาะจงอุปัชฌาย์หรือว่าคิดใส่ใจว่าให้สรณคมแทนอุปัชฌาย์นะครับ ท่านั้นถ้าพูดถึงกรณีแล้วเนี่ยแค่ตนเป็นผู้ที่สามารถสวดอักขระได้ชัดเจนถูกต้องนะครับแม้ตัวเองจะไม่มีองคุณคือพรรษาไม่ถึงสิบเป็นต้นนะครับก็สามารถให้สรณคมได้ นี่กรณีอย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นผมนะ ผมจะพูดให้ท่านเข้าใจนะครับว่าท่านให้ได้ นะ มันง่ายกว่านะครับบอกท่านเลยว่ามันให้ได้นะครับอาจารย์ไม่ต้องไปกลัว คือบางรูปท่านอาจจะเข้าใจว่ามันให้ไม่ได้ไงเลยไม่ยอมให้นะครับ หรือว่าบางรูปที่เคยเจอก็มีปัญหาอย่างหนึ่ง ถ้าไม่ได้เรียนบาลี ออกเสียงอาจจะไม่กลัวจะไม่ถูกอะไรเงี้ยนะก็เลยไม่กล้าให้ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราสามารถหาพระถ้าเกิดท่านไม่ยอมให้จริงๆนะเราสามารถหาพระที่รู้จักกันที่ใกล้ๆกันได้ก็น่าจะต้องขวนขวายนะครับมันจะไปรอให้มันศีลขาดต่อเนื่องยาวๆก็ไม่ดีเนาะ อ่า
แล้ว ขอขออาจารย์ขอการกับอาจารย์ครับถ้าเอาเวลาสามเณรท่านเอาไปขอ ขอให้เอ่อขอต่อศีลจากพระแล้วพระไม่ยอมให้พระก็เป็นอาบัติด้วยหรือก็ยังไงครับมีโทษไหมครับ
ขอโอกาสนะครับไม่เจอเนี่ยไม่เจอว่ามีอาบัตินะ แต่ว่าเอ๊ะมันดีหรือเปล่าเนาะไม่สงเคราะห์กันนะครับจริงๆน่าจะมีการสงเคราะห์กันนะครับ ถ้าพระไม่ให้แต่ว่าไม่เจออาบัติหรอกนะครับไม่มีอาบัติบอกเอาไว้แต่ว่า ก็คือน่าจะสงเคราะห์กันนะครับเหมือนกับกรณีที่พระต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วก็ช่วยกัน อ่าเป็นคณะปุรกะออกจากอาบัติให้อย่างนี้นะครับ สามเณรศีลขาดนี่หนักนะ มันกับพระต้องอาบัติหนักแต่จริงๆหนักกว่าอีกนะครับเพราะว่าศีลขาดก็คือความเป็นสามเณรหายไปใช่ไหมครับยิ่งหนักกว่านั้นอีก น่าจะ ขวนขวายนะครับหรือว่าอาจารย์เคยเจอไหมครับอาบัติ ใครเคยเจอไหมครับจะได้
อะไรนะ
เคยเจอไหมครับว่าถ้าเกิดพระไม่ยอมให้สรณคม จะมีโทษกับพระไหม
ไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำไป
เจอเหมือนกันนะครับ
ไม่เคยได้ยินนะฮะ จะให้พระเป็นอะไรครับ
อยากจะถามนั่นแหละปูปาเคยเคยนี่เป็นเรื่องจริงนะอยู่กัมพูชาจ้ะพอท่านไปขอต่อศีลจากพระแล้วพระไม่ยอมให้อ่ะ แล้วก็ตลอดในนั้นไปวัดอื่นเลย ไปวัดอื่นแต่แต่ขอต่อศีลจากวัดอื่นเลย
อืม อืม
ไม่ไม่มีเป็นเรื่องจริงครับ
เอาวัดอื่นให้ใช่ไหมครับ
วัดอื่นก็ให้ครับ
เออดีแล้วครับนั่นแหละเอางั้นแหละครับ เอออย่าไปเอาเรื่องกับท่านเลยนะ ขอให้ท่านอยู่เป็นสุขเป็นสุขของท่านเถอะ ท่านอาจจะให้ไม่ได้ก็ได้ใช่ไหม บางทีอย่าไปเข้าใจว่าไปขอแล้วจะกล้าหาญนะครับพระบางรูปก็ไม่กล้านะฮะ ให้ให้ศีลอย่าว่าจะให้ศีลเณรเลยให้ศีลพระนี่แหละครับขอให้ไม่ใช่ให้ศีลโยมอ่ะให้ศีลห้าโยมน่ะ บางองค์ขึ้นไปนะครับจับตลปัดนะฮะ ตั้งเขามีวิธีของเขาอยู่เขาจะสอนกันอยู่นะครับจับไปจับมาล่วงมันก็มีครับ ล่วงธรรมาสก็มีครับตลปัด มันสั่นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะท่านอาจจะไม่เข้าใจหรือไม่กล้าหาญอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้ว เราเพื่อความสบายใจของเราเราก็ขวนขวายครูบาอาจารย์นะ ตรงนี้ดีกว่านะครับ
ครับผมขอการถอดถามตอบอาจารย์
อันนี้มนต์เลยครับ
ครับ เกี่ยวกับการขอตนกรรมเหมือนกันอาจารย์ครับแต่บางก็มีการขอตนกรรมไม่ต้องบอกระบุกับโทษที่เราทำด้วยหรือก็ใครแต่การบอกว่าขอการครับอาจารย์ครับผมขอตนกรรมครับผม ขอตนกรรมแล้วก็สวด ขอตนกรรมไปเลยแล้วก็อาจารย์ก็ให้ทำไปเลยด้วยไม่ได้ทำว่าเน้นทำผิดผิดอะไรบ้างไม่ได้บอกให้ชัดแบบนี้บอกว่าก็มีโทษบางส่วนเน้นไม่ก็ไม่กล้าพูด อายคนอื่นฉะนั้นต้องปกปิดอ่ะแล้วก็บอกว่าผมต้อง โดนตนกรรมและขอตนกรรม ถ้าไม่ได้ระบุแบบนี้ ผมอยากจะถามว่าลักษณะแห่งการขอตนกรรมนี้ต้องทำแบบไหนครับ
อ๋อลักษณะนะฮะ
ครับ ครับ
ขอการนะครับ
อันนี้มนต์ครับผมฟังคำถามไม่รู้เรื่องผม
เอาเหรอ
เอาละฮะ
ผมทวนให้ก็ได้อาจารย์นะทวนคือท่านถามว่าการขอทัณฑกรรมเนี่ยต้องไปบอกหรือเปล่าว่าผมทำผิดข้อนั้นข้อนี้นะถึงจะคือลักษณะการขอทัณฑกรรมต้องอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับเอาทวนให้หน่อย อืม
ไปบอกเลยว่าทำผิดข้อนี้นะผมปล่อยสุกะครับอะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆแล้วในคัมภีร์อรรถกถาพูดไว้อยู่นะครับในคัมภีร์ท่านพูดแค่นี้เองนะ ทุตถุมยากตัง ตามศัพท์ในอรรถกถาเลยทุตถุมยากตังแต่ยกศัพท์ได้ไหมทุตถุอันว่าความผิดมยาอันกับผมกตังกระทำแล้วนะครับโอ้โหเก่งๆ <laughs> ถ้าเราแปลอาจจะก็แปลว่าผมทำผิดไปแล้วครับอาจารย์นะผมทำผิดไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าจะบอกก็ดีนะ เพราะอะไร นะอาจารย์จะได้ตรงโทษหนักขึ้นนะครับถ้าทำผิดข้อเดิมนะจำไว้แล้วโอ้โหนี่ผิดข้อนี้หลายทีแล้วเนี่ยนะ น่าจะเหมือนพระนะครับกรณีเดียวกับพระนะพระบางทีก็แต่พระจะใช้สภาปฏิโยนนี่ก็คลุมนะครับแต่บางรูปก็อาจจะอยากบอกนะครับบอกว่าทำผิดข้อนั้นข้อนี้ เหมือนกันนะครับพระก็อายเหมือนกันบางทีนะก็สภาปฏิโยเลยแล้วกันนะครับ อาบัติทั้งปวงนะครับ แต่ถ้าเกิดแล้วแต่สามเณรนะจะบอกก็ได้ไม่บอกก็ได้นะครับแต่ให้รู้ว่าในคัมภีร์ท่านพูดแค่ว่าทุตถุมยากตังผมทำผิดไปแล้วครับ แค่นี้นะครับอาจารย์ก็จะรู้เอง ครับ
อ่า
ยังยังมีอยู่อีกครับอาจารย์
มีไหมครับ